ดูสิคะคนเราอะในทีวีเขายังมีคู่เลย คือเราชวนชวนคุณแม่แคทมาแล้ว แล้วก็ชวนเพื่อนมาแล้ว แต่ทุกคนต่างคนก็ต่างกลับบ้านกันไปทุกคนเลย แล้วคือเรายังไง อยู่คนเดียวนั่งหัวเราะกับทีวี เหมือนไม่ได้ไปเฉลิมฉลองปีใหม่กับใครเลยอ่ะอุตส่าห์ชวนเขามาที่บ้านอ่ะ แต่ทำอาหารให้กินด้วยนะ แต่เขาก็หนีเรากลับกันหมดเลยอ่ะแม้แต่แม่ของเราเองก็เถอะคนที่แอบชอบเรายังยังกลับเลยอ่ะคิดดูปล่อยให้เรานั่งคนเดียวอีกแล้วเออคารินีนี่จะหาเพื่อนหาผู้ได้ไหมเนี่ย
Shishubi! Shishubi! Flavozoom!
น่าสงสารจริงๆเลยนะคะ วันสิ้นปีทั้งทีเนี่ย อุตส่าห์ชวนคุณแม่แคทแล้วก็เพื่อนๆมาบ้านนะ แต่ว่าทุกคนเขาก็ หนีกลับกันหมดเลยอะ ดูนี่น้องเลยต้องมานั่ง นับเข้าดาวคนเดียวทำอาหารไว้ให้กินกินกันเสร็จแล้วก็ไปแม้กระทั่งแม่นะแม่ก็ยังไม่อยู่กับเรา เข้าไปเชียร์ชื่อปีกับคุณพ่อน่ะเราง่วงหรือยัง ถ้ายังไม่ง่วง เธอช่วยอ่ะป่วนเว็บบอร์ดให้ฉันสักรอบหนึ่งได้ไหมจ๊ะ ใช่วิขายได้แล้ว นี่เก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวเก็บเกี่ยวค่ะ เก็บเกี่ยวทั้งหมดอืมแล้วเราก็ขายค่ะ เอาวางไว้สักสามลูกพอประมาณเผื่อสำรองไว้นี่เป็นไงสองพันสองที่สุดเลยฉันจะอ้วกอะฉันรู้สึกว่าไออาหารจานนี้มันมีเนื้อปลากินไปใช้ห้องน้ำห้องท่าให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทำปณิธานให้มันครบครบไปไหนเอ่ยเข้าหาแล้วก็ป่วนเว็บบอร์ดอีกสักหนึ่งที ใช่ไหมเราเหลือหนึ่งครั้งใช่เราก็จะสำเร็จปณิธานตั้งแต่วัยรุ่นเลยเหรอยังอีกเยอะยังอีกเยอะยังอีกเยอะ ยังไม่สำเร็จภายในเร็ววันหรอกอู้ สำเร็จแล้วค่ะปณิธานขั้นต่อไปเนี่ยเป็นหัวโจกจอมป่วนนะกลั่นแกล้งคนสิบครั้งแล้วก็ทักษะการก่อกวนเนี่ยถึงระดับที่หกเสร็จแน่ปายเน็ตเพื่อนเป็นอะไรอะคอตกมาเชียว
Kaliba? Or Robo? Shimani Washno? Now? Zoma Florb.
คนนี้นะเขาชื่ออะไรเนี่ยแอนนี่นะเรียกว่าแอนนี่แล้วกันเป็นอะไรอ่ะคุยกับ เขาหน่อยดีกว่า
Ribby Rib.
รู้สึกว่าเขาจะเศร้าใจจากอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
Yemlano Ina Geese.
เฮ้ย
So so.
ใครทำอะไรอ่ะเฮ้ยมาเตะถังขยะหน้าบ้านฉันทำไมเนี่ยรวมกลุ่มรวมแก๊งไหมเพิ่มเข้ากลุ่มไอหมอนี่เหมือนกันนะกิจกรรมเพิ่มเข้ากลุ่ม
Ula. Arogaba.
ไอหมอนี่ด้วยเพิ่มเข้ากลุ่มนี่หนึ่งสองสามสี่สี่คนแค่นี้แหละเพื่อนเราที่เรา
Visions. Jeffel Porne.
<laughs> พอจะจำหน้าได้อ่ะเฮ้ยบ้านเธอสวยดีนะอุ้ยคุณเบิร์กคุณเบิร์กกอดเราด้วยอ่ะเอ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 ะทำไมมองเราแปลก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 ๆแล้วทำไมไปคุยกันสองคนล่ะจ๊ะเรานั่งกันอยู่ตั้งสี่คนนะจ๊ะ
Yanabi. Yes, and I.
เฮ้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 ไปมีเสน่ห์กับใครอ่ะอ่ะดาริโอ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 เธอเลือกคนนี้เหรอฮะคารินี ฉันหาผู้ดีๆให้เธอคนนี้เธอไม่เอางั้นเหรอ อุ๊ยดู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 เป็นไงอ่ะโอ้โหส่งจุ๊บต่อหน้าต่อตาอย่างนี้คุณเบิกว่าไงคะอ๋อผู้ชายอกหักปุ๊บออกกำลังกายปั๊บทำโยคะเลยเหรอ <laughs> ดูดีมากเลยนะตรงนี้นะมุมนี้ดูดีนั่งกันน่าจะมีโต๊ะอันนี้อีกตัวหนึ่งเนาะเขาก็จะนั่งใกล้ๆกันตึ๊ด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 นี่เดินตรงนี้ได้เออน่ารักอะน่ารักอยู่หรือไม่ก็เว้นอ่ะนะเฮ้ยทำอะไรนี่คารินีเริ่มโตเริ่มมีเพื่อนที่จะแบบอยากที่จะสังสรรค์ด้วยแล้วนะดูวุ่นวายมากเลยเวลาวัยรุ่นอยู่ด้วยกันเนี่ยป๊าป๊ามานี่ใครเนี่ยโอ้โหพอปล่อยให้มาอยู่คนเดียวแล้วนัดเพื่อนมาเต็มบ้านเลยเหรอคารินีเออก็แค่เพื่อนเลยค่ะแม่เออพ่อป๊าเรียกผิดไปหมดเลยเอยเออเออเออนี่ป๊าโคตรเก่งเลยอะดอกกับหน้ากับหลังด้วยโอ้โหป๊าโคตรเก่งอะดูดิป๊าอย่างเซียนเนี่ยอ๋อลอดขาสลับขาสุดๆไปเลยอ่ะอุ๊ยป๊าทำตก
Ooh.
นี่โดนัลโดหรือเปล่าเก็บเลยเหรออุ้ยป้าหนูง่วงนอนแล้วงั้นก็ไปนอนเถอะป้ากลับแล้วแหละขอบคุณนะคะที่แวะมาหาฉันคงต้องไปแล้วล่ะป้าบอกไปเลยป้าไม่เป็นไรตื่นจ้าเออีเอเอนายหิวข้าวไปเลยนี่ทำอาหารแล้วกันรู้สึกว่าฮอทดอกผักนี่เราทำได้แล้วนะเอ๊ะเฮ้ยทำไมฉันมีความรู้สึกว่าเธอผอมลงนิดนึงหรือเปล่ามีองค์มีเอวแล้วนะพุงเพิงหายไปใช่ไหมแต่ก้นใหญ่เหมือนเดิมแต่ก็ยังอวบๆอยู่นิดนึงผอมแล้วดูน่ารักนะเนี่ยเราเนี่ยไม่ได้ขี้เหร่นะเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วลูกปลารักดีก็น่ารักอยู่ขอดูหน้าเต็มๆหน่อยได้ไหมขอดูหน้าน้องเต็มๆเอ้ยน่ารักดูเด้อเอวเป็นเอวแล้วเออผอมนิดนึง <laughs> คารินีเตรียมตัวไปโรงเรียนนะจ๊ะชีวประวัติซิมนะคะเพิ่มทักษะระดับหนึ่งอย่างยังไม่ได้เพิ่มอะไรเลยเหลือเวลาอีกหกวันนะเออเออดีใจดีใจด้วยเรายังไม่ได้เล่นหมากรุกเลยใช่ไหมจริงด้วยพอเราไปโรงเรียนกันดีกว่าวู้ฮู้ว้าววู้ฮู้ว้าวโอ้โหพอเรามาโรงเรียนเนี่ยก็มีคนมากันเต็มไปหมดเลยอะอะไรอะไหนขอมาเล่นกระดานหมากรุกหน่อยเดี๋ยวกันจ้ะเล่นจ้ะเล่นคนเดียวเนี่ยเพิ่มทักษะก่อนที่จะเข้าเรียนเซเข้าเรียนตอนเก้าโมงนะชิวๆเหลือเวลาอีกตั้งสองชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเร็วจังเลยอะเล่นไปดิจะคุยทำไมเนี่ยอะเลิกเล่นไปเตรียมตัวเข้าเรียนหนังสืออ๋อวันนี้เราเรียนห้องหนึ่งไหนเดี๋ยวก่อนห้องหนึ่งห้องสองนี่ฉันงงไปหมดเลยฝั่งนี้คือห้องหนึ่งใช่ไหมอันนี้อาจารย์ห้องหนึ่งอาจารย์ห้องสองเปลี่ยนคนไหมไม่เปลี่ยนแล้วยังไงอาจารย์ห้องหนึ่งไปไหนคะป้าหนูเรียนหนังสืออยู่ป้าจะส่งข้อความมาแบบนี้ไม่ได้นะเฮ้ยน้องผอมลงนะเนี่ยดูน่ารักขึ้นเยอะเลยอุ๊ยดูนางนี่สิหน้าตามันทะมึงถึง โอ้โหแบบเลิกเรียนตรงเวลาเป๊ะๆโอ๊ยปวดหัว โอ้โหปวดหัวปวดหัวมากเลยฉันไม่เข้าใจเลยวิชาเนี้ยมันทำยังไงอะ <laughs> เหมือนใครสักคนไปดีกว่าไปกินข้าวดีกว่าสั่งอาหารนะจ๊ะกองทัพก็ต้องเดินด้วยท้อง เอ้ยเข้าเรียน ไปเข้าเรียนกันเถอะดูสิใครจะมานั่งข้างเราไหมมีหรือเปล่าคะไม่มีหรอถามจริงน้องโดดเดี่ยวมากเลยนั่งกินข้าวก็นั่งคนเดียวเฮ้ยแต่พักหลังวันนี้น้องจดทุกวิชาเลยนะเออน้องเรียนดีไงเด็กเรียนดีก็งี้เลิกเรียน yes ไป น้องไปวิ่งออกกำลังกายสักขอสิบนาทีคนละนิดวันละหน่อยอ่ะเธอเดี๋ยวฉันก็ผอมวันนี้แบบว่าคารินีทำให้อาจารย์ประทับใจแล้วก็ตักตวงความรู้ได้เยอะมากดีค่ะเฮ้ยอารมณ์ดีจริงๆเลยความต้องการก็แบบ รู้สึกดีอ่ะเดี๋ยวน้องก็พร้อมแล้วสู้สู้นะจ๊ะฉันเป็นกำลังใจโอเคพอแล้วสิบนาทีเราจะต้องเดินทางไปที่ชมรมหมากรุกแล้วแหละปะเดินไปรอหน้าโรงเรียนเลยไปทำกิจกรรมจ้า วิดูดิผอมไหมนิดนึงนิดนึงไม่ค่อยมีพุงเท่าไหร่เดี๋ยวก็สวยเดี๋ยวก็มีคนมาชอบเริ่มมีกล้ามเนื้อเฮ้ยเอาเรื่องอะ ตูดเติดเธอหายไป เฮ้ยน้องผอมลงจริง แต่หุ่นก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะดูตัวสั้นๆจังเลยอะ <laughs> ฉันดีใจนะนี่ผอมเองนะคะผอมเองโดยที่แบบเล่นไม่ได้โกงไม่ได้อะไรเลยนะโรงเรียนของคารินีจะเริ่มในอีกหนึ่งชั่วโมงนี่เป็นไงนอนนอนอยู่กับชากหัวขึ้นมาเลยไปโรงเรียนเดี๋ยวนี้อะไรคือเป็นอะไรคะเราต้องไปเรียนห้องไหนอะ ห้องนี้เข้าเรียนเข้าเรียนด่วนด่วนด่วนวิ่งไม่วิ่งด้วยนะ ไม่เคยวิ่งเดินอย่างเดียวจ้ะเออเออ <laughs> หาเก้า <laughs> หาเก้าอี้นั่งไม่ได้เหรอหนู เฮ้ยได้หรอออโรราคือเธอไม่เรียบร้อยนะจ๊ะนึกว่าหุ่นดีเราจะทำอะไรก็ได้หรอนึกว่าหุ่นดีเราจะแบบใส่ชุดอะไรเรียนก็ได้ว่างั้นดูหน้านางดิฉันฉุนเฉียวแล้วนะฉันไม่ชอบเลยการที่ต้องใส่เครื่องแบบมาโรงเรียนน่ะฉันอยากใส่ชุดนี้อ่ะมีอะไรไหม อ่ะไม่มีอะไรอ่ะเชิญตามสบายเลยมีคารินีนี่แต่งตัวเรียบร้อยถูกระเบียบอยู่คนเดียวเลยเฮ้ยเมื่อคืนเราทำการบ้านไม่เสร็จนี่หว่าไปทำการบ้านก่อนทำการบ้านไม่เสร็จเลย ฉันขออนุญาตเลยนะ ฉันขอทำการบ้านก่อนอะแล้วจะไปนั่งทำตรงไหน จะมานั่งคุยกับมันอีกอะแล้วดูเราจะได้ทำไหมจ๊ะการบ้านอะหนูทำการบ้านไม่เสร็จใช่ค่ะหนูจะใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์หนูจะไปกินข้าวค่ะหนูมีอะไรในกระเป๋าไหมลูกหนูมีเอ่อเห็ดค่ะกินเห็ดป่าแล้วกันอึดอัดแบบแบบสกปรกอ่ะฉันอยากอาบน้ำจังเลยได้ได้ได้เดี๋ยวเธอทำการบ้านให้มันเสร็จก่อนถ้าเธอเหลือเวลาเดี๋ยวฉันจะพาเธอไป ล้างมือสแปมล้างมือเนี่ยรู้จักไหมเฮ้ยเสร็จอยู่เฮ้ยเกือบไปเด็กเรียนดีเกือบทำการบ้านไม่เสร็จค่ะเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว <laughs> มาใช้ cleansing แล้วก็อ่าล้างมือด้วย ถ้าไม่สะอาดพอเธอแปรงฟันไปอีกหนึ่งเลยแล้วกัน ไม่ต้องกินข้าวไม่ต้องกิน เธอยังอิ่มอยู่ ยังอยู่ได้ งดอาหารกลางวันนะจ๊ะวิผอมลงอะนี่ <laughs> แอบแบบแอบแบบกรีมยิ้มย่องอะเหลือเวลาหนึ่งชั่วโมงไปวิ่งได้ไหมอะได้อยู่มั้ง ขอออกกำลังกายหน่อยจ้ะ ขอบคุณค่ะ ทำกิจกรรมใกล้ๆอยู่แถวๆนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเรียนอีกหนึ่งวิชาจ้า ไปวิ่ง เพื่อนๆไปกินข้าว อาจงอาจารย์ไปกินข้าว เราไม่กิน เราออกกำลังกายเพื่อหุ่นที่สวยเสียเปียปะของเรา โอเค เลิก วิ่งแค่นี้พอจ้ะ เฮ้ย เดี๋ยวจะสวยเกินหน้าเกินตา เรียนจ้ะ คาบนี้เลือกนั่งข้างหลังเพราะอะไร เนี่ยเห็นไหมน้องจด จดทุกวิชาแล้ว เป็นเด็กดีแล้วไง ตั้งใจเรียนแล้ว อุ้ยน้องผอมแล้วน้องน่ารักจัง <laughs> ใช่ไหมคิดเหมือนกันหรือเปล่า ถ้าคิดเหมือนกันเลยก็ไว้เจอกันที่บ้านนะคะ บิลลี่จางโทรมาบอกว่าผลงานโดดเด่นมากคารินีฉันเห็นว่าเกรดงามๆของเธอเนี่ย พอจะยื่นจบการศึกษาก่อนกำหนดได้ เธอต้องการไหมอุ้ยอ้าว <laughs> เราจะจบการศึกษาแล้วเหรอ แค่เราขยันทำการบ้านแล้วก็ทำคะแนนเสริมแล้วก็เข้าเรียนให้แบบตรงเวล่ำเวลาอะไรเงี้ย ไม่สายไม่ลาไม่ขาด ไม่ป่วยไม่ตาย ฉันก็สามารถที่จะจบก่อนได้แล้วเหรอ เราจบเลยไหมแล้วเราก็จะไปฝึกทักษะนู่นนี่นั่นได้แบบโดยที่ไม่ติดขัดอะไร เออ เออ ฉันอยากจะรู้ว่าฉันถ้าฉันไม่มาโรงเรียนเนี่ยแล้วฉันจะเจอเพื่อนๆไหมอ่ะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ จบเลยดีกว่า โอเค เราก็รู้แล้วว่าที่ high school เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง มันน่าจะมีอีกนะคะ แต่ว่าพอดีว่าเราจะเลือกเล่นน้องคารินีเนี่ยให้เป็น Not So Berry รุ่นที่หนึ่งก็คือสีมิ้นกฎกติกาของสีมิ้นน่ะเขาจะต้องเป็นนักวิทยาศาสตร์ค่ะอาชีพเนาะ แล้วก็มีทักษะตันกะนะคะให้ครบหรือว่าเล่นกระดานหมากรุกเนี่ยให้ได้แบบเต็มเต็มเลยอะเต็ม max อะแล้วก็เลเวลสูงสุดในทักษะก่อกวนที่เราเลือกมานะคะ เป็นหัวโจกจอมป่วนเนาะแล้วก็สะสมตารางธาตุนะคะ ให้ครบทุกช่อง แล้วก็เราอาจจะต้องหาเวลาที่จะออกไปสนุกกับเพื่อน ก็คือ the gang เรามาโรงเรียนเนี่ยก็เพื่อมาหาเพื่อนๆนะคะ the gang ของเรามีอยู่รวมเราแล้วก็เป็นสี่คนเนาะที่ว่าพี่แนกเพิ่มลงในกลุ่มมาไว้นะคะ แล้วตอนนี้เขาถามเราว่าเราอยากจะจบการศึกษาเลยหรือเปล่าสำหรับ high school พี่แนกว่าน้องคารินีเนี่ยก็มีอะไรให้ทำประมาณนี้ แล้วเราก็ทำได้ดีแล้วก็ควรจะจบไปเลยแล้วกันจบการศึกษาก่อนกำหนดนะจ๊ะยินดีด้วยนะคะรินนี่สำเร็จมัธยมศึกษาก่อนกำหนดแล้ว เธอได้แสดงให้เห็นว่าวิชาการและความสามารถนอกห้องเรียน ที่น่ายกย่องจนเธอได้ประกาศนียบัตรทั้งที่ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ จบก่อนกำหนดแบบนี้แปลว่าคารินีอาจจะเลือกทำงานก่อนใครๆ เพื่อให้เติบโตล้ำหน้าในเส้นทางอาชีพก็ได้ สามารถที่จะไปทำงานได้แล้ว แย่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  ฉันจบแล้วจบแล้วจบแล้ว เรียนจบแล้วจบแล้วจบแล้วเอาเป็นอะไรอะอยากกินยา หิวยาเหรอ เรียนจบแล้วนะคะ แล้วน้องก็บอกว่าน้องหิวยา สั่งซื้อสั่งซื้ออะไรเนี่ยยารักษาโรคแล้วกัน ซื้อมาเก็บไว้ในกระเป๋าสักสองขวด โอเค ซื้อแล้วทำไง กินเลยไหมกินยาเข้าไปฉันว่าเธอเป็นอะไรไม่รู้แต่เธอบอกว่าเธออยากยาอึบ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  กินแล้วสดชื่นเลย เหลืออีกกี่วันนะ ก่อนที่เราจะโต เอ้ย อีกแค่สามวันเองปณิธานตอนนี้ที่เราต้องทำก็คือกลั่นแกล้งสิบครั้ง ฉันยังไม่ได้แกล้งใครเลยเหรอเนี่ย โทรเรียกใครมาแกล้งดีนะ เอาแบบแดงๆอ่ะ ป้า ป้ามานี่ด่วน ขอบคุณค่ะ พูดปุ๊บก็มาปั๊บ <laughs> คือป้าแอกเนตค่ะ มาแล้วเหรอบ่นประตูฉันอีกเหรอ ได้อวดเสื้อผ้ากับป้าไปหนึ่งกลุ่มอารมณ์เสียตลอดเวลาอย่างนี้เลยเหรอตะคอกใส่เลย การอารมณ์เสียของป้าแกเนี่ย แก้ได้ด้วยวิธีการปักคอติสนะคะ มามาคุยกับป้าหน่อยเร็ว ป้าแบบร่างกายอยากปะทะค่ะป้าบอก <laughs> ดูดูดูไปฉุนเฉียวกันหน้าบ้านอะหุบปากไปเลยนะแก
Dalish! Clone!
งั้นป้าอยากจะลองจับมืออ่ะหนูขอโทษก็ได้ป้า
Aga Clone.
เราเป็นพันธมิตรกันไหมพันธมิตรอะค่ะ
Sabine Brabna. Zorbo.
<laughs> ป้าด่ารัวๆเลย
Siwa.
<laughs> ป้าไม่เว้นช่องให้พูดเลยอะ
Zorbo. Hondo Flex.
Oh, well, Nanifi.
ยืนเถียงข้างถังขยะว่ะ
No.
เอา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 อย่าตบนะ
Ah.
อ่าป้าทำหนูก็ทำได้ เดเดเด
Flarbin Torka.
นี่แน่โดนไปหนึ่ง step ป้าชอบไหมป้าไม่เห็นจะเกลียดเราเท่าไหร่เลย
Belindi Bara.
กลั่นแกล้งไปสามครั้งแล้วค่ะ ป้าทำอะไรป้าทำอะไรช็อตเลย อีกครั้งเดียวเองป้า ป้าอ๋อมารดน้ำต้นไม้ให้โอเค ขอบคุณค่ะ <laughs> อันที่จริงแล้วก็ไม่ได้อยากจะใจร้ายกับป้าแอกเนตขนาดนี้หรอกนะคะ แม่โทรมาทำไม อุ๊ย ลุยเลยค่ะ เพื่อลูกน้อยเดียวนะคะแม่คือแม่ท้องแต่แม่คลอดแล้วเหรอ แล้วนี่แม่มาบอกว่าอยากจะมีลูกอีก จะเดินหน้าปั๊มลูก แหววขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่ทำให้หนูเนี่ยสำเร็จปณิธานได้เนี่ย แล้วคุณป้าก็ใส่หัวไปได้แล้วค่ะ หนูจะไปหาแม่แล้วเนี่ย
Ruby.
อ่าปณิธานตรงนี้ไป
Us. Boo.
ฉันว่าฉันทำปณิธานนี้ได้สำเร็จก่อนที่ฉันจะเป็นวัยผู้ใหญ่แน่เลยอะ่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องคารินีเนี่ยก็ได้แกล้งป้าแอกเนตได้แบบถึงใจมากเลยนะคะ ตอนนี้น้องก็เรียนจบแล้ว แล้วก็ตอนนี้ให้น้องใช้ชีวิตไปก่อน เดี๋ยวจะโตภายในอีกสามวัน แล้วเดี๋ยวอีกสามวันมาเจอกันใหม่นะคะ เฮ้ยน้องจะไปไหนอ่ะ ฉันอยากจะไปปิดคลิปข้างล่างน่ะได้ไหม ได้ดิ ขอมุมนี้ละกัน ขอสวยๆได้ไหม มาที่นี่อโปชีเฮ้ โอเคค่ะสำหรับน้องคารินีนะคะ วันนี้ก็ประสบความสำเร็จในการที่แบบว่า จะไปไหนอะขอร้องเลยเธอฉันขอหยุดคลิปเอาไว้ตรงนี้รอก่อนได้ไหมถ้าเธอปวดฉี่อะ จะปิดจะปิดจะปิด พอจะปิดคลิปแล้วก็เป็นอย่างเงี้ย